สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็น FC ทางกุฉินารายณ์ค่ะ เมื่อนี้มีโอกาสได้มารีวิวรถให้พี่น้องเบิงที่ได้ทำการซื้อจากคุณจักรินรถปลดป้ายค่ะพี่น้องเฮาได้มัดจำไป ก็ได้รถอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ก็ได้มาแล้วค่ะ ได้รถมาเรียบร้อยก็ไปโอนมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งก็ได้อีหลีเด้อพี่น้อง มัดจำไปแล้วบ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้รถนำเพิ่นเด้อค่ะ นี่ก็ติดตามเพจเพิ่นสักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยตัดสินใจซื้อนำเพิ่นก็บ่ผิดหวังพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดรถได้สวย ข้างในเพิ่นก็เฮ็ดได้สวยเด้อพี่น้อง เก็บความเรียบร้อย สวยงาม รถก็วิ่งดีค่ะ เครื่องก็แน่นเฮาบ่ต้องมาซ่อม สิไปไสมาไสไกลส่ำใดก็บ่ต้องย้านพี่น้องบ่มีพัง ก็ฝากติดตามเพจเพิ่นนำแหน่เด้อจักรินรถปลดป้ายก็ติดตามเพจเพิ่นซอยเพิ่นซื้อ อยากให้พี่น้องเปิดใจหาเที่ยอยากได้รถมาขี่สักคันรับรองบ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ